5 เหตุผลที่ลิซ่า BlackPink ชนะใจคนทั้งโลกได้รับความรักอย่างมากมาย Daily News ออนไลน์ชวนเปิด 5 เหตุผลที่ศิลปินดังลิซ่า BlackPink ชนะใจคนทั้งโลกได้รับความรักอย่างมากมาย และมีแฟนๆที่พร้อมเคียงข้างและ support เธออย่างคับคั่ง หากเอ่ยถึงชื่อของศิลปินสาวที่ชื่อว่าลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BlackPink ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังสัญชาติไทยเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน เพราะสาวลิซ่าจัดเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลกในเวลานี้ และทุกๆผลงานของเธอที่ออกมาก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลก มีแบรนด์สินค้าและงานโฆษณาพุ่งเข้าใส่เธออยากดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นจำนวนมาก รวมถึงศิลปินต่างๆก็อยากร่วมงานกับเธอเช่นกัน ทำให้ชื่อของสาวลิซ่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยบ้านเกิดของเธอลิซ่าถือเป็นไอดอลและศิลปินที่มีคนยกเธอเป็นแบบอย่างจำนวนมาก เพราะความสำเร็จของเธอบวกกับความน่ารักของเธอทำให้ใครรู้จักเป็นต้องหลงรักสาวลิซ่าอย่างมากมาย Daily News ออนไลน์จึงอยากพาทุกคนไปเปิดเหตุผลที่สาวลิซ่าชนะใจคนทั้งโลกเข้าไปอยู่ในหัวใจของพวกเขาและทำให้เขารักเธอได้มากมายขนาดนี้กัน ประการที่ 1 ความอดทนพยายามในการเป็นศิลปิน ต้องบอกก่อนว่าลิซ่าต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมากก่อนจะได้เดบิวต์อยู่ในวง BlackPink เธอต้องผ่านการฝึกร้องเต้น แรปพัฒนาบุคลิกภาพและอื่นๆอีกมากมายกว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ทุกคนรู้จักและรักเธอ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แต่ลิซ่ามีพรสวรรค์ในการเต้นและเป็นศิลปินอยู่แล้วในตัว และเธอก็ได้ใช้ความพยายามและอดทนในการพิสูจน์ตัวเอง ใช้พรสวงฝึกฝนอย่างหนักให้ตัวเองเป็นลิซ่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดเพื่อคนที่รักเธอ ประการที่ 2 รอยยิ้มและความใส่ใจ ลิซ่าจัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่เรามักจะเห็นรอยยิ้มและความใส่ใจของเธอต่อแฟนของเธอเสมอ เธอไปที่ไหนหรือจะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เมื่อเธอเจอแฟนๆ เธอมักจะยิ้มและมอบความประทับใจให้กับแฟนๆ ทุกครั้ง ทำให้พวกเขามีความสุขและยิ้มไปด้วยกันกับเธอ ประการที่ 3 ลิซ่าเป็นคนรักครอบครัวและคนรอบข้างมากๆ ลิซ่าจัดเป็นอีกหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆ และไม่ได้อยู่คุณแม่และครอบครัวมากนัก แต่เมื่อมีเวลาหรือว่างเมื่อไหร่เธอมักจะบินกลับมาไทยหรือพาคุณแม่คุณพ่อและครอบครัวไปเที่ยวเพื่อใช้เวลาร่วมกันอยู่เสมอ รวมถึงเพื่อนร่วมวงสาวลิซ่าเองก็ดูแลและรักเพื่อนมากๆมีอะไรก็นึกถึงเพื่อนอยู่เสมอทำให้หลายคนยิ่งประทับใจและเอาแบบลิซ่าคือรักครอบครัวและคนรอบข้างนั่นเอง ประการที่ 4 ความโอบอ้อมอารีและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ แฟนๆ มักจะเห็นสาวลิซ่าพูดขอบคุณและแสดงออกในเรื่องราวต่างๆด้วยความสุภาพและอ่อนน้อมทั้งกับคนที่โตกว่าและใจดีกับคนที่เด็กกว่าเสมอโดยเธอใช้ความน่ารักและอ่อนน้อมทำให้คนเอ็นดูและรักเธอได้อย่างมากมาย ประการที่ 5 ความเป็นมืออาชีพ ลิซ่าใช้การฝึกฝนในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เธอเป็นลิซ่าที่พร้อมในการทำงานและมอบความสุขกับแฟนๆ โดยการทำงานของเธอนั้นเธอเน้นใส่ใจรายละเอียดและทำงานด้วยความรัก มีความเป๊ะอย่างมากและเธอก็ใส่ใจกับงานของเธอเสมอทำให้หลายคนที่ทำงานด้วยประทับใจอย่างมาก นี่เป็นเพียงเหตุผลสั้นๆที่ประกอบกันเป็นลิซ่าในวันนี้ซึ่งเธอได้พิสูจน์ให้ใครหลายๆคนเห็นแล้วว่าความพยายามและอดทนมีคุณค่าเสมอและไม่ใช่โชคชะตาหรือเพราะอะไรที่ทำให้เธอเป็นศิลปินในวันนี้ แต่เป็นเพราะเธอเองต่างหากที่เป็นคนที่น่ารักและแสนดีที่ใช้ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อและคว้าความฝันของตัวเองมาครองได้ต่างหาก